สวัสดีค่ะ ครูชื่อ ครูอัชราพรขุนดำ สอนในรายวิชาการงานอาชีพ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองค่ะ ค่ะ ในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้นะคะ เรื่องการเลี้ยงสัตว์ในบริเวณบ้านนะคะ นักเรียนคะ การเลี้ยงสัตว์ในบริเวณบ้าน แต่ละบ้านแต่ละครอบครัวก็มีสัตว์เลี้ยงแตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะ ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ ค่ะ การเลี้ยงสัตว์ในบริเวณบ้านนะคะ เรามารู้ความหมายนะคะ ความสำคัญของการเลี้ยงสัตว์กันก่อนนะคะ ความสำคัญของการเลี้ยงสัตว์นะคะ การเลี้ยงสัตว์ในบริเวณบ้าน มีวัตถุประสงค์สำคัญหลายประการนะคะ เช่น เลี้ยงไว้เพื่อความเพลิดเพลิน เป็นเพื่อน เป็นอาหาร การเลี้ยงสัตว์จึงมีความสำคัญต่อสมาชิกทุกคนในครอบครัวนะคะ หนึ่ง ได้เรียนรู้วงจรชีวิต สอง ได้เพลิดเพลินกับการเลี้ยงสัตว์ สาม ได้มีความรับผิดชอบต่อชีวิตของผู้อื่นนะคะ สี่ เกิดความภาคภูมิใจ ห้า นำความรู้และทักษะที่ได้มาใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ หก นำผลผลิตไปต่อยอดทำให้เราเกิดอาชีพได้นะคะ อันนี้ก็คือความสำคัญของการเลี้ยงสัตว์ของเรานั่นเอง อันที่สองก็คือปัจจัยในการเลี้ยงสัตว์ในบริเวณบ้านนะคะ ปัจจัยในการเลี้ยงสัตว์ในบริเวณบ้าน เรียนสามารถเปิดหนังสือควบคู่กับคุณครูไปได้เลยนะคะ ปัจจัยอันที่หนึ่งก็คือสถานที่นะคะ สถานที่การเลี้ยงสัตว์ของเรา หรือว่าการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงของเราต้องเอื้ออำนวยต่อสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงด้วยนะคะ ชนิดของสัตว์เลี้ยงเราต้องพิจารณานะคะ ต้องขึ้นอยู่กับสมาชิกความพึงพอใจว่าสมาชิกในบ้านของเราอยากเลี้ยงสัตว์ประเภทไหนนะคะ ความรู้และก็ทักษะ เราต้องมีความรู้มีทักษะนะคะ กับชนิดของสัตว์เลี้ยงของเราด้วย สี่ ปัจจัยในการดำเนินการนะคะ ประกอบด้วยเงินทุนนะคะ แรงงาน วัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ว่าเราพร้อมไหมที่จะเลี้ยงสัตว์ชนิดนั้น ค่ะ นักเรียนคะ หัวข้อถัดไปนะคะ ของการเลี้ยงสัตว์ในบริเวณบ้านนะคะ ก็คือประเภทของสัตว์เลี้ยงในบริเวณบ้าน แล้วก็ตัวอย่างสัตว์เลี้ยงที่เราจะสามารถเลี้ยงได้นะคะ ประเภทของสัตว์เลี้ยงนะคะ สัตว์เลี้ยงภายในบ้านมีอยู่ด้วยกันหลายประเภท ซึ่งหากพิจารณานะคะ ตามวัตถุประสงค์ของผู้เลี้ยง เราสามารถแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ คือ หนึ่ง เพื่อความเพลิดเพลิน สอง เพื่อเลี้ยงไว้เป็นอาหารนั่นเองนะคะ ส่วนหัวข้อสุดท้ายก็คือตัวอย่างการเลี้ยงสัตว์ในบริเวณบ้าน การเลี้ยงสัตว์ในบริเวณบ้านจะขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆ เช่นความชอบส่วนตัว ความชอบของสมาชิกในครอบครัว ความรู้เกี่ยวกับสัตว์ชนิดนั้นๆนะคะ เช่นการเลี้ยงปลาสวยงามนะคะ การเลี้ยงกระต่าย การเลี้ยงแมว การเลี้ยงสุนัขเป็นต้น ข้อดีของการมีสัตว์เลี้ยงนะคะทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่ดีนะคะ มีจิตใจที่อ่อนโยนนะคะ เกิดความเพลิดเพลิน มีความสนุกสนานกับสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยง มีความภาคภูมิใจต่อการเลี้ยงสัตว์ของเรานะคะ มีความรู้ มีทักษะที่ได้จากการเลี้ยงสัตว์เนี่ยไปประกอบเป็นอาชีพในอนาคตได้ ได้เรียนรู้วงจรชีวิตนะคะของสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยง มีความรับผิดชอบต่อชีวิตของผู้อื่นนะคะนำผลผลิตที่ได้จากการเลี้ยงสัตว์นะคะมาเป็นอาหารหรือนำไปขายได้ทำให้เราเกิดรายได้เพิ่มขึ้นมาอีกทางหนึ่งนะคะ ได้รู้จักผู้อื่นในสังคมสัตว์เลี้ยงของเรานะคะ มีการแลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงของเรา นักเรียนคะ ข้อดีของการเลี้ยงสัตว์มีมากมายนะคะ ขึ้นอยู่ที่ว่านักเรียนเลี้ยงสัตว์ชนิดไหนประเภทไหนนะคะ เลี้ยงแล้วนักเรียนมีความสุขนะคะ เช่นครูเป็นคนชอบเลี้ยงแมวนะคะ คุณครูมีความสุขกับการที่ครูได้อยู่กับแมว ครูคิดว่านักเรียนเช่นเดียวกัน ในเมื่อเราเอาเขามาเลี้ยงแล้ว เราก็ต้องมีความสุขกับสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงใช่ไหมคะ ปัจจัยของการเลี้ยงสัตว์ในบริเวณบ้าน ครูได้อธิบายเบื้องต้นไปแล้วนะคะ สถานที่นะคะ พิจารณาว่าบ้านของเราสภาพแวดล้อมนะคะ มีความเอื้ออำนวยต่อสัตว์เลี้ยงที่จะเอามาเลี้ยงหรือไม่ สถานที่ต้องกว้างสะอาดนะคะ มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกปลอดโปร่ง ชนิดของสัตว์เลี้ยง เราควรคำนึงนะคะ ถึงความต้องการของสมาชิกในครอบครัว การเลือกเลี้ยงสัตว์นะคะ ควรเลือกให้ตรงกับความต้องการ แล้วก็วัตถุประสงค์ของสมาชิกทุกคนในครอบครัวนะคะ ความรู้และทักษะมีหลักการบริหารจัดการที่ดี เนื่องจากสัตว์แต่ละชนิด มีหลักการเลี้ยงที่แตกต่างกัน มีการดูแลเอาใจใส่ที่แตกต่างกันนะคะ ปัจจัยในการดำเนินงานนะคะ ประกอบด้วยเงินทุน วัสดุอุปกรณ์นะคะ และการบริหารการจัดการที่ดีนั่นเอง หลักเบื้องต้นนะคะของการเลี้ยงสัตว์ พันธุ์ดี สัตว์ที่มีพันธุ์ดีจะเจริญเติบโตไว ใช้เวลาในการเลี้ยงสั้น ไม่เปลืองอาหาร ให้ผลผลิตสูง อาหารดี มีคุณค่าทางอาหารครบถ้วนตามความต้องการของร่างกาย ทำให้สัตว์เจริญเติบโตได้ดี การจัดการดี ประหยัดต้นทุนและแรงงาน การใช้ประโยชน์จากที่ดินและโรงเรือนอย่างมีประสิทธิภาพ ประเภทของสัตว์เลี้ยงในบริเวณบ้านนะคะ ครูได้อธิบายเบื้องต้นแล้วว่าสามารถแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆด้วยกันนะคะ ก็คือเพื่อความเพลิดเพลิน เพื่อเป็นอาหารนะคะ ครูขอยกตัวอย่างนะคะ เพื่อความเพลิดเพลินก่อนเนาะ ก็คือหนึ่งสุนัข สองแมว สามกระต่าย สี่นกแก้ว ห้าปลากัดหรือปลาสวยงามนั่นเองนะคะ อาจจะมีสัตว์เลี้ยงประเภทอื่นๆอีกมากมายที่ครูไม่ได้ยกตัวอย่างนะคะ อันที่สองก็คือเพื่อไว้เป็นอาหารนะคะ เป็ด ปลานิล ปลาดุกนะคะ ปลาทับทิม ไก่นะคะ สัตว์ที่ครูเอ่ยมาเบื้องต้นนี้ก็คือเลี้ยงไว้เพื่อเป็นอาหารนั่นเองนะคะ อาจจะมีสัตว์อีกมากมายหลายชนิดนะคะ ที่เราเลี้ยงไว้เพื่อความเพลิดเพลิน เลี้ยงไว้เพื่อเป็นอาหารนะคะ ตัวอย่างการเลี้ยงสัตว์ในบริเวณบ้าน วันนี้นะคะครูขอยกตัวอย่างการเลี้ยงปลาทอง เรามาทำความรู้จักปลาทองกันนะคะนักเรียน ปลาทองสายพันธุ์ดั้งเดิมที่พบในธรรมชาติ จะมีรูปร่างคล้ายปลาใน แต่มีขนาดเล็กกว่า มีรูปร่างป้อม แบนข้างเล็กน้อย หัวลาดปากเล็ก หัวสั้น ครีบหลังยาว ครีบหางเป็นแฉก ลำตัวมีสีดำ น้ำตาล สีน้ำตาลทองนะคะ หรือสีส้ม ส่วนท้องจะจางกว่าสีของลำตัวเล็กน้อยนะคะ หรือมีสีขาวที่หางนะคะอ่ะเรามาดูปลาทองประกอบไปด้วยอะไรบ้างอ่ะครีบหลังนะคะ บางชนิดจะไม่มีครีบหลัง แต่ส่วนมากจะมีนะคะ หัว บางชนิดจะมีลักษณะที่พองออกเป็นวุ้น ตาบางชนิดจะมีกระบอกตาที่โป่งพองออกมา ครีบก้นนะคะ เปลี่ยนจากครีบเดี่ยวเป็นครีบคู่นะคะ ครีบหางเปลี่ยนจากครีบหางแฉกหรือหางเดี่ยวเป็นหางพวงหรือหางคู่นะคะ ปลาทองนะคะ หรือปลาเงินปลาทองที่เรารู้จักมีต้นกำเนิดมาจากประเทศจีนและประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะคะนักเรียน ค่ะนักเรียนเรามาดูว่าปลาทองที่เราเลี้ยงไว้ที่บ้านนะคะ บางคนอาจจะมองไม่ออกว่าเป็นเพศผู้หรือเพศเมียนะคะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักปลาทองนะคะ แบ่งแยกเพศว่าตัวนี้คือเพศผู้นะ ตัวนี้คือเพศเมียนะนะคะ สามารถสังเกตได้จากปลาทองที่มีอายุ สี่ถึงห้า เดือนขึ้นไปนะคะ โดยวิธีสังเกตง่ายๆดังนี้ รูปร่างนะคะ รูปร่างเพศเมียนั้นป้อมสั้นนะคะ ส่วนเพศผู้ อ่ะเขาจะเรียวยาวนะคะ มากกว่าเพศเมีย อันที่สองก็คือผนังท้องนะคะ กลมและนุ่มนะคะ เพศเมียนั้นจะมีผนังท้องกลมและก็นุ่มกว่านะคะ ส่วนเพศผู้จะแบนแล้วก็แข็งนะคะ ประการที่สามก็คือกระพุ้งแก้มนะคะ เรียบและเป็นคลื่น อันนี้คือของเพศเมียนะคะ ส่วนเพศผู้มีตุ่มสีขาวขุ่นเล็กๆ หยาบ แล้วก็สากมือ อันที่สี่ครีบอกนะคะ เพศเมียจะมีครีบอกที่เรียบนะคะ ส่วนเพศผู้มีตุ่มสีขาวขุ่นที่ครีบ ก้านครีบจะแข็ง นะคะ ประการสุดท้ายนะคะคือรูทวารนะคะ ค่อนข้างกลม สีชมพูเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือของเพศเมีย ส่วนเพศผู้นะคะ รูปวงรีชั้นเดียวนะคะ นักเรียนรู้จัก ประเภทหรือว่าเพศของปลาทองแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนวันหลังนะคะ หรือว่านักเรียนเห็นปลาทองได้สามารถแบ่งแยกออกได้ว่าปลาทองที่ฉันพบเจอเนี่ยเขาคือเพศผู้หรือเพศเมียนะคะ สายพันธุ์ปลาทองนะคะ เราแบ่งออกเป็นสองสายพันธุ์ใหญ่ๆด้วยกันนะคะ สายพันธุ์แรกก็คือปลาทองที่มีหางเดียว เรียกว่าหางปลาทูหรือหางแฉก หางเป็นแผ่นแบนกว้าง เว้าตรงกลาง หรือแบ่งเป็นสองแฉก สายพันธุ์ที่นิยมเลี้ยงจะมีสองสายพันธุ์ด้วยกันนะคะ ก็คือหนึ่ง พันธุ์โคเมดนะคะ สอง พันธุ์ชูบิงกิง สายพันธุ์ที่สองก็คือปลาทองที่มีหางคู่นะคะ เป็นหางแยก สามถึงสี่ แฉก มีทั้งแบบที่มีครีบ แล้วก็ไม่มีครีบหลังนะคะ สายพันธุ์ที่นิยมเลี้ยงนะคะ มีหลายสายพันธุ์ เช่น พันธุ์ออรันดา พันธุ์ริวกิว พันธุ์ตะโปน พันธุ์เกล็ดแก้ว แล้วก็พันธุ์หัวสิงโตนะคะ สายพันธุ์ปลาทองที่ครูได้เอ่ยมาในเบื้องต้นนี้นะคะ นักเรียนหลายๆคนคงรู้จักใช่ไหมคะ ล้วนแล้วแต่เป็นปลาทองพันธุ์สวยงาม วิธีการเลือกซื้อปลาทองนะคะ คลิปที่ผ่านมาเราได้เรียนรู้สายพันธุ์ของปลาทองแล้วใช่ไหมคะ มาคลิปนี้เรามาดูวิธีเลือกซื้อปลาทองเพื่อมาเลี้ยงค่ะ มีหัวลำตัวและหางที่สมส่วนกัน ขณะว่ายน้ำหัวไม่ทิ่มลงพื้นหรือว่ายหงายท้อง ครีบและหางไม่พัน งอ หรือขาดออกจากกัน ครีบต้องมีลักษณะเท่ากัน ขณะว่ายน้ำครีบจะต้องกางออกได้รูปที่สวยงาม โดยที่ครีบไม่ลู่เข้าหาลำตัว มีลักษณะของสายพันธุ์ที่ชัดเจน ปลาหัวสิงโตจะต้องไม่มีครีบหลัง ซื้อจากร้านค้าที่ตั้งขายเป็นประจำ ไม่ใช่แผงลอย และมีความน่าเชื่อถือนะคะ เลือกที่ว่ายน้ำได้ตลอดเวลา ว่ายน้ำได้ปกติ ไม่เอียง ไปด้านใดด้านหนึ่ง มีอวัยวะที่ครบถ้วนสมบูรณ์ อวัยวะด้านซ้ายหรือขวา ต้องสมบูรณ์ตามทรงและก็รูปร่างของปลาทองนะคะนักเรียน หากเป็นปลาหัวสิงโตนะคะ หลังต้องโค้ง รูปร่างสวยงาม ไม่มีปุ่มบนหลังนะคะ หรือหลังยุบลงไป การว่ายน้ำต้องเป็นไปตามธรรมชาติ ไม่ลอยไปตามน้ำ หรือลอยคออยู่บริเวณผิวน้ำ สุขภาพของปลาทองนะคะ ต้องแข็งแรง ซึ่งสามารถสังเกตได้จากลักษณะการว่ายน้ำของปลาทองนั่นเอง เกล็ดเรียงตัวกันเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็สวยงาม มีสีสันที่สดใส มีลักษณะของสายพันธุ์ สีไม่ซีดจางจนเกินไป นี่คือการเลือกซื้อปลาทองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นักเรียนก็สามารถไปเลือกซื้อปลาทองมาเลี้ยงกันได้แล้วใช่ไหมคะ หลักการสำคัญที่ควรคำนึงถึงนะคะ ในการเลี้ยงปลาทองนะคะ เราต้องดูคุณภาพน้ำที่ใช้ หากใช้น้ำควรเปิดน้ำประปาใส่ถัง แล้วนำมาวางตากแดด เพื่อให้คลอรีนที่อยู่ในน้ำระเหยจนหมด ติดตั้งเครื่องกรองน้ำ ใช้สารเคมีที่มีคุณสมบัติในการกำจัดคลอรีน ช่วยในเรื่องคุณภาพของน้ำที่นำมาใช้เลี้ยงปลาได้นะคะ อันถัดไปคือออกซิเจน ออกซิเจนในน้ำนะคะ น้ำที่ใช้เลี้ยงต้องมีการหมุนเวียนในน้ำ เพื่อทำให้เกิดออกซิเจนในน้ำได้ มีอุณหภูมิของน้ำในตู้นะคะ หรืออ่างที่มีความเหมาะสมต่อการเลี้ยงปลา เช่น ปลาทองที่มีขนาดใหญ่ควรมีอุณหภูมิ ยี่สิบแปดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส การให้อาหาร หากเลี้ยงปลาด้วยอาหารสำเร็จรูป ควรให้อาหารอย่างน้อยวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้งในปริมาณที่เหมาะสม หากเลี้ยงด้วยอาหารสด เช่น ลูกน้ำ หนอนแดง ควรให้เป็นอาหารเสริม และให้ในปริมาณที่เหมาะสม ไม่มากหรือน้อยจนเกินไป หลักการสำคัญที่ควรคำนึงกันต่อนะคะ ภาชนะที่ใช้นะคะ ภาชนะมีความเหมาะสมกับขนาดจำนวนปลาที่เราเลี้ยง หากใช้ตู้กระจกควรเลือกขนาดที่บรรจุน้ำได้อย่างน้อย สี่สิบ ลิตรนะคะ จะเลี้ยงปลาได้ สิบสอง ตัว หากเลี้ยงในอ่างซีเมนต์ควรเลือกตำแหน่งการวางให้เหมาะสม มีแสงสว่างอย่างพอเพียงนะคะ การเปลี่ยนน้ำ หากมีเครื่องกรองน้ำ ควรเปลี่ยนทุกเดือน หากไม่มีเครื่องกรองน้ำ ควรเปลี่ยนน้ำทุกๆสองสัปดาห์ โดยปฏิบัติขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ใช้กระชอนตักปลาออกนะคะ ตักปลาออกจากขวดโหลก่อนนะคะ มาพักในภาชนะที่มีน้ำ สอง เทน้ำออกจนหมดนะคะ สาม ใช้แปรงหรือฟองน้ำขัด ขวดโหลให้สะอาดนะคะ ขัดภาชนะอุปกรณ์ที่เราใช้เลี้ยงปลาให้สะอาดก่อน แล้วก็ตกแต่งให้เรียบร้อย นำอุปกรณ์ตกแต่งมาวางตำแหน่งเดิมนะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงตู้ปลาทองเหมือนเดิม ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง จึงใช้กระชอนนะคะ ตักปลาเข้าตู้ตามเดิมนะคะ เราจะไม่สัมผัสปลาโดยตรงนะคะ เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่ามือของเราเนี่ยสะอาดไหม เราอาจจะนำโรคติดต่อนะคะ ไปให้ปลาที่เราเลี้ยงนะคะ วิธีการเลี้ยงปลาทองนะคะ อันแรกเราต้องมาดูวัสดุอุปกรณ์ของใช้ของการเลี้ยงปลาทองก่อนนะคะ หนึ่ง ตู้กระจกหรือภาชนะอื่นๆตามความต้องการ สอง ปลาทองจำนวนของปลาทองที่เราเลี้ยงต้องสมดุลกับภาชนะที่เราใช้เลี้ยงด้วยนะคะ พันไม้น้ำชนิดต่างๆ อาหารปลานะคะ แล้วก็กรวดขนาดเล็กเพื่อไว้ตกแต่ง มาดูขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรก ปลูกพันไม้น้ำชนิดต่างๆ พร้อมตกแต่งให้สวยงามนะคะ ใส่น้ำสะอาดลงในตู้กระจก โดยเติมให้ต่ำจากขอบตู้ลงมาประมาณ สิบ เซนนะคะ แช่ถุงปลาทองในตู้กระจกประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที เพื่อให้ปลาคุ้นเคยกับอุณหภูมิของน้ำที่เราเตรียมไว้นะคะ อันสุดท้ายนะคะ ก็คือข้อที่สี่ก็คือให้อาหารวันละสองครั้ง ได้แก่เวลาเช้าแล้วก็เวลาเย็น โดยให้ปริมาณที่เหมาะสมเพื่อป้องกันอาหารนะคะ เหลือแล้วก็จะไปสะสมอยู่ก้นตู้นะคะ ทำให้เป็นอันตรายนะคะ ทำให้สาเหตุของน้ำเน่าเสียมาจากเศษอาหารที่เหลือนะคะ ค่ะ เรามาดูคลิปวิดีโอไปพร้อมๆกันนะคะนักเรียน เป็นไงบ้างคะ คลิปวิดีโอที่คุณครูเปิดให้ดูนะคะ นักเรียนคงทราบกันแล้วเนาะว่าวิธีการจัดเตรียมอุปกรณ์ต่างๆในการเลี้ยงปลานั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ค่ะนักเรียน ที่เราได้ศึกษาเรื่องการเลี้ยงสัตว์ในบริเวณบ้านคุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนจะได้ความรู้ในครั้งนี้นะคะไปใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะคะ ส่วนแบบฝึกหัดนะคะคุณครูได้ส่งในไลน์กลุ่มให้แล้วนะคะคุณครูฝากให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดแบบทดสอบที่ครูได้ส่งให้ส่งให้ตรงเวลาด้วยนะคะ ในครั้งนี้ครูขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณนักเรียนทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ